มุ่งหน้ากันต่อตามน้องใบตองไปเปิดสูตรร้านอาหารอีสานที่กำลังโด่งดังในโซเชียลที่สุดในตอนนี้จะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านส้มตำที่กระแสแรงแห่งยุค คนเนี่ยมาต่อแถวต่อคิวตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดนะคะวันนี้ก็เลยจะพามาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับว่าขายส้มตำยังไงขายให้รวยกับร้านนี้เลยค่ะไก่ยกครกจ้าไปต่อคิวกันนะคนเยอะ
มาแซ่บอีหลีกับร้านอาหารอีสานที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกในตอนนี้ไก่ยกครก ที่นอกจากความจัดจ้านของแม่ค้าเจ้าของร้านแล้วเนี่ยครับรสชาติอาหารก็เด็ดไม่แพ้กันการันตีความปังกับการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องครองใจเหล่านักชิมด้วยเมนูหลากหลายกว่าสามร้อยเมนูในร้าน วัตถุดิบบ้านๆมีทั้งปูนากุ้งฝอยหอยจุ๊บที่ขนมาเสิร์ฟกันแบบสดๆเป็นๆและอีกหนึ่งทีเด็ดกับไก่ย่างสูตรพิเศษผ่านการหมักกว่าสิบสองชั่วโมงจนถูกใจเหล่าลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาติอะไรคือความสำเร็จเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านไก่ยกครกกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอพลีทคนสวยอยู่นี่นี่เองยืนอยู่หน้าครกเลยขออนุญาตเลยเดินดูหน่อยได้ไหมว่าในโซนของครัวใหญ่มากเราแบ่งเป็นกี่โซนอะไรยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะกำลังชิมรสชาติอยู่ ได้ค่ะ ได้ค่ะโซนนี้นะคะ เป็นโซนแรกโซนของส้มตำมีทั้งหมดหกครก
ค่ะ หกครกแล้วก็มีอะไรอีกในนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีโซนทอด
อ่า
โซนลาบ ลาบก้อยซอยจุ เป็นเนื้อสดๆนะคะ
นี่ดู
อันนี้ก็จะเป็นโซนแผนกต้มนะคะ แล้วอยากให้ดูวัตถุดิบค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แป้งนะ อันนี้ข้าวเบียร์ก็คือข้าวสารของเราแล้วก็ไปโขลกให้ละเอียดเอาไว้ใส่พวกแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ต้องให้น้ำมันข้นๆ
แกงเห็ดแกงหน่อไม้ค่ะ แล้วนี่เป็นใบยะนางข้นๆ
อันนี้น้ำยะนาง
เดี๋ยวคนก่อน แล้ว signature
มาเป็นต่อนเลยจ้าเป็นต่อนเป็นตัว
อ่า ปลาแดกนี่ค่ะกว่าจะได้ถังนี้นะคะสองปีนะคะก็จะหมักความอร่อยอย่างนี้มาได้นะคะ
ว้า ว วิหอมมากเออ
ค่ะแล้วก็
อ่ะด้านหน้าอันนี้คือ
นี่เมนูที่หากินยากที่ส่งตรงมาจากภูพานก็คือหวาย
ค่ะ หวายเป็นแกงหวายเหรอคือหวายมันทำยากเหมือนกันนะกว่าจะออกมาเป็นใช่ไหม
ให้เป็นแกงหวาย มีน้อยด้วยค่ะแล้วกว่าจะเกิด
โอ้
เราก็ส่งมาจากภูพานเลยเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้กิน
อันนี้ไม่เคยทานปกติอ่ะหาทานที่ไหนไม่ได้ที่เนี่ยมี
ใช่ มีครบ มีครบ
มาดูฝั่งด้านหน้าตรงนี้เป็นของสดใช่ไหมอ่า
อ่ากุ้งเต้นกุ้งเต้นก่อนละกัน
กุ้งเต้นมีตลอดไหม
กุ้งเต้นมีตลอดค่ะ แต่ว่าหายาก
ทีนี้อีกหนึ่งเมนูที่แบบเด็ดๆอ่ะที่นี่หากินยากก็คือปูนาใช่ไหม
ปูนาค่ะ
อันนี้คือนึ่งแล้วถูกไหมคะ
นึ่งนึ่งเรียบร้อยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าคนกลางอะค่ะเขาจะมาส่งปูสดให้เราวันละร้อยกิโล
ค่ะ ค่ะ ห
แล้วเราก็จะมาเนาะตายก่อนอ่า
ู สลบไปปั๊บไป
ให้น้องตายก่อน นึ่งใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็จะมีรองใบเตยอยู่ด้านล่างทำให้เนื้อในของปูค่ะ
อืม ค่ะ หอม
เวลากินไป มันจะได้กลิ่นความหอมของสมุนไพรด้วย
อ๋อ
เหมือนเวลากินแกงเห็ดแกงหน่อไม้คล้ายๆกัน
จะมีกลิ่นของสมุนไพรเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะวันหนึ่งก็จะนึ่งประมาณห้ารอบวันละร้อยกิโลหนึ่งร้อยโลเราใช้แค่ วันกว่าๆก็หมดละ เหมือนวันหนึ่งอ่ะเรา
คือเอาเป็นว่าวันต่อวันน่ะอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากมีปูเราก็จะมีหอย
อันนี้มีหอยอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นหอยจูบค่ะ
จะรู้จักก็คือแกงคั่วหอยขมเป็นวัตถุดิบบ้านๆอ่ะที่หาทานยากอ่ะที่นี่เลย
ใช่ค่ะ แต่มารวมไว้ให้ที่ไก่ยกครกแล้ว
งั้นขอเมนูหนึ่งที่ใส่รวมกันได้ไหมคะ
ได้งั้นเป็นตำถาดบ้านนาแล้วกันนะคะ
ตำถาดบ้านนาไปลุย
ได้ค่ะเป็นเมนู signature แล้วกัน
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไก่ยกครกอาหารอีสานยืนหนึ่งในเรื่องวัตถุดิบแท้ๆที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปเปิดเคล็ดลับเมนูทีเด็ดจากปูนาหากินยากขั้นตอนจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ
มาค่ะเปิดสูตรตำถาดบ้านนา
คืออันนี้คือปกติของทางร้าน นอกจากลูกค้าระบุมาว่า
อ๋อ เผ็ดน้อยกี่เม็ด
ไม่เอาใช่ค่ะ เราจะตำกันครกต่อครกตำถาดบ้านนาค่อนข้างที่จะใส่มะละกอเยอะ
ค่ะ ค่ะ นี่มะเขือเทศ
แล้วมะนาวเราก็ต้องใช้มะนาวแป้นมะนาวพิจิตรแล้วก็ใส่เปลือกลงไปด้วยจะได้หอม
ให้มีกลิ่น
signature อยู่นี่ค่ะน้ำปลาร้าข้นๆค่ะ
นี่ค่ะน้ำปลาร้า โอ้
หอมปลาร้าไหมคะ
หอมมาก
หอมกลิ่นพริก ถ้าเกิดเราตำสดใหม่อ่ะใช่
คือหอมพริกหอมมะนาวปลาร้า
แล้วก็มะละกอต้องเป็นมะละกอสับมือ
ต้องสับเท่านั้นค่ะที่ถูกต้องใช
ถ้าขูดมันไม่อร่อ่ย
อันนี้ก็คือจัดจานไว้แล้ว
หอยจูบหรือหอยขม
ค่ะ
อันนี้ไหลบัว
ว่า
ผักก้านจอง ยอดกระถินนะคะ ปูนา แล้วก็นี่ค่ะ
โอ้มาเป็นหน่อ
หน่อไม้ หน่อไม้ต้มขนมจีน
จ้า
ส้มผัก อ่า ขาดไม่ได้ก็คือส้ม่ตำ
นี
นัวๆเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมคนยืนดูต้องน้ำลายไหลตำถาดบ้านนาเสร็จแล้วค่ะอันนี้เป็นเมนู
ตำถาดบ้านนา
signature ของร้านนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับและนี่ก็คือเมนูความแซ่บที่ขนมาเสิร์ฟกันเป็นถาดหน้าตาสีสันเนี่ยอุ้ยยั่วน้ำลายขนาดนี้ว่าแต่จะเด็ดแค่ไหนไปชิมพร้อมกันเลยครับ
โอ้โหน้ำลายไหลทุกคนค่ะถึงเวลาชิมแล้วจ้าเมนูแรกด้านหน้านี้เป็นไก่ย่างเนาะสองร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะอืมไก่ย่างเขาฉ่ำมากย่างมาแบบแห้งๆนะแต่เนื้อข้างในอ่ะนุ่มไม่เหนียวเลยอันนี้คือตำถาดบ้านนาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืมดีมากปลาร้าเขาอร่อยนะทุกคนกลิ่นที่ไม่ได้ฉุนแบบไม่ได้แรงเกินไปนัวนัวแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งเต้นทอดสมุนไพรนั่นเองก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะอร่อยมันจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึงในตัวแป้งที่เขาผสมมาอันนี้เป็นเมนูที่กินเพลินมากเลยอ่ะกินได้เรื่อยๆแล้วก็อันนี้นะคะอ่อมหอยขมค่ะหนึ่งร้อยบาทจริงๆมันสามารถจุบได้เลยนะแบบไม่ออกออกแล้วหอยเขาอ่ะไม่ได้เหม็นนะทุกคนแกงอ่อมน้ำแบบเข้มข้นมากเค็มเค็มนัวนัวแล้วมันหอมตัวผักชีลาวอ่ะและแทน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 โอ้ อันนี้คือตำลาวลงทุ่ง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แซ่บสะใจ นัวมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนให้กับเมนูนี้ อร่อย
อิ่มอร่อยกันไปแล้ว ต่อไปก็ได้เวลามาเปิดชีวิตของซอพีซกับความลำบากในวัยเด็ก กัดฟันสู้ฝ่ามรสุมกับความไม่มี อะไรคือจุดเปลี่ยนของความสำเร็จไปฟังเรื่องราวนี้กันเลยครับ
พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะแต่มาได้มาครอบครัวอะไรอยู่ที่จังหวัดอุดร
อ่า
มีพี่น้องทั้งหมดสามคน ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ยากจน ยากจนถึงขั้นที่บอกว่าอ่ารถรถกระบะหรือรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆ อยู่บ้านนอกบ้านนอกเลย
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่กับตากับยาย ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ขายส้มตำค่ะ ขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารอีสาน แต่ว่ามันก็ไม่พอเลี้ยงชีพ มันก็ทำให้ต้องไปที่ต่างประเทศที่ประเทศเกาหลี
อ๋อแล้วก็เราเป็นพี่คนโตแปลว่าหน้าที่หลักๆก็คือดูแลน้อง
ดูแลน้องดูแลคุณตาดูแลคุณยาย หาตังค์ตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นตอนตอนอยู่ประถมทำไอติมไอติมขายไอติมใส่ถุงมัดมัดจุกขาย
อ่าเหมือนหวานเย็น
เอาเอาหวานเย็นเออบ้านบ้านเราจะเรียกหวานเย็นอันละบาท
อ่า
อันละบาทเอาไปขายโรงเรียนเอาลูกอมไปขายโรงเรียนที่นาเราทุ่งนานาเนาะบ้านบ้านนอกเขาจะเอินหน้าเสียค่ะจะไปเอามะม่วงเอากระท้อนเอามะปรางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแพ็คถุงขายหน้าหน้าหมู่บ้านแล้วก็ถ้าเหลือเราก็ไปขายตอนเที่ยงอยู่ที่โรงเรียนช่วงมมสองจะขึ้นมสามมีงานกาชาด
กาชาดจังหวัดอย่างเงี้ยเหรอค่ะ
งานกาชาดจังหวัดงานกาชาดจังหวัดมันก็จะมีการประกวดนางงามเราไม่รู้จักเราไม่รู้จักวงการนางงามเลยถ้าเกิดอยู่โรงเรียนก็จะประกวดเหมือนเป็นมารยาทไทยของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวแทนของเด็กมารยาทไทยประกวดอ่าใช่ใช่ค่ะเขาก็มาเอาเราไปประกวด
อ่าค่ะ คือเด็กกิจกรรมโรงเรียนเลยแหละ ประกวดเป็น
อ่าไปประกวดตอนนั้นได้รองอันดับหนึ่งงานกาชาดจังหวัดหนองคายเวทีนี้เป็นเวทีแรก
ค่ะ ก็เลย
อุ้ยมันได้เงินตอนนั้นได้เงินมาสองหมื่นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแบ่งให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วเราก็เลยแบบประกวดต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทง
สนุก อ่า ค่ะ
สงกรานต์งานทุกทุกงานที่เป็นงานประกวดชุดไทยเขาเรียกว่านางงามเดินสาย
ค่ะ
เขาก็ประกวดมาเรื่อยๆจนมหาลัย
แล้วอาชีพแบบแม่ค้าเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ตอนไหนหลังจากเรียนจบไหมหรือยังไง
อ่า ช่วงที่เรียนมหาลัยอะค่ะเราก็จะมีการขายเสื้อผ้า รับเสื้อผ้ามาจากแพลตินัมเอาไปขายที่จังหวัดอุดร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เปิดร้านขายของหวานเหมือนเซี่ยงกิมอีอะค่ะใช่เป็นอย่างนั้นสองร้านควบคู่กันไป
อ่า ด้วยการเก็บมาจากเงินที่เราเดินสายประกวด
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีจุดเปลี่ยนจุดไหนที่เราอยากจะเปิดร้านส้มตำ
เราเป็นคนชอบกินอาหารอีสานอยู่แล้วมากินตำมะคุงมากินส้มตำมากินลาบก้อยเราก็เลยเปิดร้านอาหารอีสานขึ้นมาตอนแรกเมนูไม่ได้เยอะขนาดนี้ตอนนั้นก็คือไก่ย่างส้มตำ
ค่ะ สาขาแรกเปิดที่ไหนคะ
เปิดที่จังหวัดระยองค่ะร้องไห้
อ๋อ
ร้องไห้กับน้องกับน้องสาวว่าเรามีเงินอยู่ห้าแสนตอนนั้นมันต้องใช้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท standby ที่จะเปิดหนึ่งล้านกลับบ้านนอกไปหาพ่อกู้เงินสหกรณ์แน่ๆรู้จักสหกรณ์ออมทรัพย์ไหมเขาเรียกธกส
สามคน อืม อ่าสหกรณ์อ่า ค่ะ
ขอล้านหนึ่งมาให้หน่อยพอดีมีห้าแสนแล้ว
ขาดหนึ่งล้าน
ขอล้านหนึ่งขาดอยู่หนึ่งล้านแล้วทีนี้ข้างบ้านรู้หมดเลยว่าจะไปกู้เงินจะไปกู้ทำไมมันจะรอดหรอมันจะอะไรหรอ
ว่าจะอืม จะไปทำอะไรเออ
สรุปก็เลยไม่ได้กู้ คุยกับน้องอ่ะไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะเปิดสาขาพัทยาเดิมอะค่ะ เราก็ขายพวกของออนไลน์อยู่แล้ว ขายครีม ขายอาหารเสริม
ค่ะ
พอขายออนไลน์ไปสักพักหนึ่งน่าจะประมาณหกเดือนก็ได้เงินมา พอได้เงินมาก็เออก็เลยได้ไปเปิดร้าน
ก็คืออดทนหาเงินเองไม่ต้องกู้แล้ว
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าที่พัทยาเป็นไง
ขายดีตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
คือที่พัทยาปังมาก
มากมากจนแบบให้เรียกว่าพลิกชีวิต ตอนแรกบอกบอกกับครอบครัวที่อุดรว่าจะไปช่วยที่พัทยาแค่หนึ่งเดือนนะ หลังจากที่มาที่พัทยาไม่ได้กลับอุดรอีกเลย
ตัวซ้อเองก็ทำคอนเทนต์เนาะ
มันเป็นยุคของออนไลน์ ยุคของโซเชียล เราก็ถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ แล้วว่าเออเราจะเปิดร้านตรงนี้นะ
อ่า
เวลานี้คนยุโรปคนต่างประเทศเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ต่างชาติ เพราะว่าดังแบบทั่วโลกเลยนะตอนเนี้ย
กล้าพูดเลยค่ะ เพราะว่าสื่อโซเชียล
เออ จากวันนั้นน่ะ ตอนเด็กๆที่เราบอกว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดต้องดูแลน้องนะ
อืม
ขายหวานเย็นที่โรงเรียนเนาะ
ค่ะ
แล้วอะไรที่ซอคิดว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเองเดินทางประสบความสำเร็จ
พี่เชื่อว่าหนึ่งแหละความตั้งใจ สองความใส่ใจ สามการให้ แปดเต็มสิบนี่ก็คือโอเคละคิดอย่างนี้ตลอด
ค่ะอ่ะเจ๊ฝากร้านนิดนึง เพราะว่าหลายสาขาจะให้ฝากสาขาไหนดี
ตอนนี้ไก่ยกครกของเรานะคะ ก็มีอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อยู่ถนนเส้นคอสอง แล้วก็ที่พัทยานะคะ อยู่เทพประสิทธิ์สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะนาคนิวาสสามสิบ
ค่ะ
แล้วสาขาน้องใหม่นะคะ ไก่ยกครกสาขาบรรทัดทองอยู่ตรงข้ามจุฬาซอยสามสิบค่ะ
วันนี้บอกว่าอิ่มอร่อยแล้วก็แซ่บมากนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณซอพีทนะคะ
ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ว